เมืองอุดมทั่วแดนดิน ท้องถิ่นปลาชุม ลุ่มน้ำยังชี ประเพณีอนุรักษ์ ใจภักดิ์แผ่นดินธรรม เมืองนำแผ่นดินทอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสลภูมิ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ภายใต้การบริหารงานโดย นางณัฐชาลีวรชิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสลภูมิ ได้ดำเนินงานตามนโยบาย กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสลภูมิ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แก่ผู้เรียน ให้เข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และได้จัดส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และงานการขับเคลื่อนตามนโยบายเร่งด่วน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการส่งเสริมการอ่าน สร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหลังเรียน กิจกรรมค่าหนังสือ สื่อ สิ่งพิมพ์ ห้องสมุดประชาชน ค่าจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชน การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ทักษะชีวิต โครงการอบรม ส่งเสริมประชาชนให้รู้เท่าทันยาเสพติด พัฒนาสังคมและชุมชน โครงการสุขภาพดี ปลอดบุหรี่ไฟฟ้า การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน จัดแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมง จำนวน สิบ กลุ่ม พัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ หลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม กลุ่ม และจัดอาชีพ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ จำนวน หนึ่ง กลุ่ม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั้งหมด สิบหก กิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษาสกลระดับอำเภอเสลภูมิ ได้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญา เป็นคนดี มีวินัย รู้จักสิทธิ ควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบ รู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวม รู้จักความพอเพียง มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตนเอง ใฝ่เรียนรู้ มีความรอบคอบ ระมัดระวัง มีคุณธรรม และมีความซื่อสัตย์สุจริต รู้เท่าทันพัฒนาการของโลก และมีโอกาสพัฒนา หรือเพิ่มพูนทักษะของตนเองให้สูงขึ้น หรือปรับเปลี่ยนทักษะของตนเองตามความถนัดหรือความจำเป็น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสลภูมิ ขอขอบคุณสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ให้การส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินงาน ให้บรรลุตามเป้าหมายตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา ขอขอบคุณค่ะ